วัสดีจ้า มาจะมากินข้าว 4 โมงเช้า แดดความสิฮ้อนกับป่า โอ้ แสงเนาะ แสงลอดใบมะม่วง ขั่วจิโป่มจ้ะ อันนี้ตัวต่อ อันนี้ผักกาดจอ เป็นต้น เป็นเบี้ยมันนะคะ เบี้ยที่แบบว่าบ่ได้เอาไปปักนะคะ ก็จะกินแบบอ่อนๆ อันนี้ขนมจีบ ขนมจีบคำใหญ่ๆ <laughs> จัดเต็มเลยค่ะ อันนี้มีอึ่งด้วยนะคะ อึ่งที่รอคอยนะคะ เป็นอึ่งทหารค่ะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ มันมืด ที่จริงมันสว่างนะ แต่มันดูมืดๆ มาค่ะ มากิน กินเป็นหมู่กันค่ะ กินพร้อมกัน มานั่งกินอยู่ใต้ฮ่มไม้ในสวนนะคะ ว่าจะร่มเย็นๆ กะบ่เย็นนะคะ ใกล้หน้าแบบสงกรานต์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ปามาเอาบรรยากาศฮ้อนๆ เพราะว่ามันบ่เย็นนะคะ มันสายแล้ว บ่เห็นแนวกินจ่อยจ้ะ <laughs> ดูมะม่วง มะม่วงแช่แข็ง อันนี้เป็นมะม่วงแบบมะม่วงส้มนะคะ เอาไว้ยัดข้าว ก็สิบ่เห็นอาหารนะคะ เพราะว่าปาบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาเนาะ เอาวนกล้องใส่กระเป๋ามาแล้วก็ย่างหิ้วอันนี้มาโลด เฮ็ดคลิปมาทักทายค่ะ ตั้งแต่มาบ้านยังบ่เฮ็ดคลิปเป็นทางการ ชวนหมู่กินอยู่ค่ะ โอ้ย จิโป่มก็แซ่บ คั่วเครื่องแจ่วไว้ แต่ว่าปลาแดกยังบ่สับจ้ะ อึ่งทหาร เบิ่งนะคะ มากดกล้องไปเนาะ ประเด็นเนาะ กดแล้ว <laughs> น้ำลายกระเสาะ แซ่บอยู่ค่ะ แต่ก็สิบ่คือสดๆ ปานใด มันแช่แข็งเนาะ เอาไว้เผื่อมดมากิน เดี๋ยวน้ำมาไว้ให้มดด้วยค่ะ อันนี้เป็นหมวกกันน็อก หัวในมันเป็นโฟมค่ะ พอจะปลูกอหย่างใส่บ่เนี่ย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว แมงวัน ดอกกระเจียวจ้ะ น้ำตากแดดแล้วค่ะ พี่จังนอ ขาตั้งกล้องมานะ ก็เห็นอาหาร <laughs> ค่ะ ตัวต่อ มาต่อคั่ว แซ่บอันนี้ค่ะ อร่อย อันเนี้ยมะละกอค่ะ บักหุ่งเฮิม <laughs> อดใจรอกินอันนี้ ตัวต่อ หลุด ที่แรกปานึกว่าเป็นตัวหนอนด้วงนะคะ ปาคือย่าน <laughs> เราไม่มีแจ่ว แต่ก็กินผักเคียงได้ ถ้าเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ มันก็จะกรอบกว่านี้อยู่ค่ะ ขออภัยด้วยใครที่ไม่กินกบกินอึ่ง อึ่งยัดไส้ ตากแดดเดียว ผักกาดจอ อันนี้ดอกลิ้นฟ้าค่ะ กินกับ ดอก ตกสองชิ้นค่ะ หัวจิโป่มกับ <laughs> ตัวต่อ มันสิเบิ่งค่ะ มดมันสิลงมากินบ่ มันแนวมันกินบ่ แมงวันเริ่มมาแล้วค่ะ ป่นจิโป่มก็ได้ค่ะ ตัวต่อนี่ก็ป่นได้ เอาใส่แกงหน่อไม้ก็ได้เช่นกัน นี่ค่ะ มันต่อหัวเสือเลยเนาะ บ่รู้ว่าเอิ้นหยังนะคะ ตอนตัวใสๆ บ่เป็นตากินค่ะ พอตะคั่วแล้วมันเป็นแบบสีน้ำนมนะคะ ชิมดูมะละกอสิ ออกหวาน หัวอึ่ง ไม่กินหัวอึ่งอะ อยู่บ้านนอกก็จะเงียบๆ หน่อย <laughs> ถ้าไม่มีเทศกาล ถ้ามีเทศกาลก็จะได้ยินเสียงเพลงนะคะ ตรุษจีน ไม่มีเชื้อแต่ก็ได้กิน <laughs> เอามาให้นะคะ น้อยๆ แต่ก็กินไม่ไหว มะเขือแข้ง ที่ต้นนะคะ คุยหัวจิโป่มค่ะ ทั้งตัวทั้งหัว เพิ่นเด็ดใส่ขี้นะคะ จริงนะ แต่ก็ลืมวิธีการที่เพิ่นเฮ็ดละ วิธีทำ มันต้องแบ่งหัวออกจากตัว หรือ ตัวนี้ไม่แบ่ง ใช่ไหม ยามนี่บ่แม่นเสียงมันฮ้อง บ่มีเสียงฮ้องของจิโป่มเนี่ยค่ะ บ่แม่นยามมันเนาะ ถ้ายามมันเนี่ย ฟังเสียง ไปหาจิโป่มตามเสียง เสียงนกน้อย แมงวัน ตัวต่อ มีหน่อยๆ ค่ะ อาจจะบ่ถึงขีด แม่เพิ่นจ่งไว้ให้ <laughs> เอาไว้ให้ชิมเฉยๆ ชิมพอรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง คืนสู่ธรรมชาติ <laughs> บอกแม่ แม่อย่าให้มันหล่นถิ่มเด้อ แม่ต้องเก็บไว้เด้อ บักลิ้นฟ้าค่ะ ดอกมัน พอแล้ว เดี๋ยวจะไม่เหลือท้องใส่ที่เหลือนะคะ ขนมจีบ อาซื้อมาให้ ซื้อมาฝาก ใหญ่มากๆ เลยค่ะ ไม่ใช่ก้อนละคำ ได้สามคำก้อนหนึ่ง เสียงนกค่ะ มื้อนี้เพิ่งได้ยิน <laughs> บินมาจากทางไหนไม่รู้ จะฮ้องอยู่นี่โดนค่ะ แล้วก็ไปทางอื่น แล้วมื้อใหม่ก็มา เอาสักก้อน ขนมจีบไส้หมู อย่าไปช่ำค่ะเนี่ย พี่กระป๋อม มาทำไมเนี่ย มันกินมะม่วง เนาะ ที่จริงต้องแกนนี่กันนะ แหนนี่นะคะ มันใส่ช่องแข็งอะเนาะ แต่เปลือกมันนะคะ มะม่วงชนิดนี้เหนียวดี รสชาติยังเหลือ ยังดี มดมายัง มาละ มาละ มดมาละค่ะ นี่ มันก็จะบ่แซ่บคือสดๆ ปานใดนะคะ เดี๋ยวจะชวนเด็กเด็กน้อยนะคะ ลูกหลานแถวนี้ มากินลองเบิ่งอยู่ มีเหลืออยู่ บ่ได้กินหลายปีแล้วค่ะ รายการกินอาหารให้คนดู มีคนเบิ่งอยู่บ่ค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ ผู้ใดแบบบ่คิดว่าคลิปนี้เป็นแบบอิหยังที่แบบน่าสนนะคะ ปาเฮ็ดแบบชวนหมู่กิน โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ต่างแดนเนาะ เรามีอาหารตามฤดูกาล แต่เก็บอยู่ในช่องแข็ง นี่ค่ะ จักหน่อยก็หน้าบักม่วงสุกแล้ว แต่อีกประมาณมีนาเมษา ปลายเมษา ค่อยจะได้กินบักม่วงสุกนะคะ แต่ปาก็ได้กินก่อนหมู่ เพราะว่าบักม่วงอันนี้อยู่ในตู้แข็ง 2 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาให้มดด้วย น้ำอยู่แถวนี้นะคะ น้ำที่ปากินน่ะนะ มันเวลากินลงไปค่ะ ถ้ากัดตรงนี้ มันจะรู้สึกแบบเป็นยางบักม่วงนะคะ จะเหมือนแบบ เหมือนจะคันคอ เหมือนจะมีอะไรเอ่ย อันนี้กินไม่ได้ มันจะมีหนอนแมงวัน หนอนแมงวันก็ตายแล้วล่ะค่ะ เนื้อมันติดมากับแกนมันนะคะ กับเม็ดมัน นี่ แยกพาข้าวกินค่ะ ต่อไปแยกพาข้าวกินกับหมู่คนอื่น กับพ่อกับแม่ มันก็จะไม่อร่อยเหมือนสดนะคะ แต่ว่าก็ดีกว่า คือแบบว่าไม่ได้กินหลายปีแล้วเนาะ กำลังปลูกค่ะ ไม่รู้ปีไหนจะได้กิน อร่อยเลย กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้บ่ได้กลับมาบ้านหลายจนเฮ็ดกินเอง อยู่ทางต่างประเทศนะคะ ทำกินเองก็ได้อยู่ ไม่ได้ยากอันนี้ แต่ว่า ดูสิ จะกินแค่ครึ่งเดียว เนี่ยครึ่งเดียว ความเหนียวยืนหนึ่ง พอแล้วค่ะ ปามาทักทายเท่านี้นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่นั่งกินข้าวนำกันหรือว่าติดตามกันนะคะ ไปหาเข้าแอร์กันค่ะ ในห้างจักหน่อย ไปธุระนะคะ หาบ้างน้ำให้หมด เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ